สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง p a w p a d o Fan ที เอช สองพันยี่สิบสี่ วันนี้เราก็จะมารีวิวแผ่นโดเรมอนทั้งสองภาคครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็ซื้อมานานแล้ว แต่ลืมรีวิว ไม่ว่างเลย ซื้อมานานแล้วแต่ลืมรีวิววิวเพราะเพราะมีแต่งานช่วงนี้ไม่ว่างเลย อ่ะ เราก็จะเอาแรกของภาคนั้นก่อน อ่ะ อันนี้ก็โดเรมอนตอนโนบิตะและอัศวินแดนวิหค คำมีคำเขียนว่าติดปีกบินไปผจญภัยให้ไกลสุดวิหา มีโลโก้ Rose Video ดับเบิลยู พี เอ็ม ดี วี ดี Video ส่วนราคาแผ่นก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์กันปลอมของ Rose Video อ่ะ ข้างหลังก็มีเนื้อเรื่องก่อน มีเนื้อเรื่องก่อนที่จะเข้ารับชมจริงนะ Special Feature ก็จะมี Subtitle ไทย Language Dolby Digital ห้าจุดหนึ่ง Japanese Dolby Digital ห้าจุดหนึ่ง ไทย มี Scene Selection ข้างๆก็จะมีโลโก้ Dolby Digital ห้าจุดหนึ่ง ทั้งสองอันเลย ส่วนขนาดภาพ สี่จุดสาม รูปแบบพาวก็จะเป็นของ All ฮะน่าจะหมายความว่าอาจจะเล่นได้ทุกประเทศ พอเท่าไหร่ เออใช่ อันนี้พอโซน All แสดงว่าแผ่นนี้เล่นได้ทุกประเทศ ประเทศไหนมึงเล่นได้ค่ะ ค่ะ อันนี้มีโลโก้ ดี วี ดี อ่า มีโลโก้ Rose Video ดับเบิลยู พี เอ็ม M ดี วี ดี Video มีเจ้าของลิขสิทธิ์ Film International ดับเบิลยู พี เอ็ม ผู้ได้รับอนุญาตการใช้สิทธิ์ก็จะมีของ Rose Video โอ้มีชื่ออาคาร เบอร์โทรก็มี เว็บไซต์ก็มี ประเภท ดี วี ดี อ่า มีอะไรบลาบลาบลาไม่รู้ อันนี้ก็อะไรไม่รู้ ส่วนรหัสกดวันเดือนปีที่ผลิตก็วันที่สองเดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กทคือ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าทับสี่สิบหก เออใช่ มันเป็นปีแรกว่ะ มีชื่อเรื่อง และก็มีโลโก้ Rose Video กับ ดับเบิลยู พี เอ็ม ดี วี ดี จ๊ะเออยู่ รหัสก็ หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งศูนย์แปด อย่าจดหวยนะ มันไม่ใช่หวย อ่ะ เปิดมา จะมีโลโก้ Dolby ห้าจุดหนึ่ง Digital แล้วก็มี Paul Zone All มีชื่อบริษัทและก็ที่อยู่ของบริษัทด้วย อันนี้ชื่อเรื่อง ลิขสิทธิ์ก็ตามนี้ มีโลโก้ Rose Video ดับเบิลยู พี เอ็ม ดี วี ดี Video หนึ่งห้า หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งศูนย์แปด อย่านะ อย่าจดหวยนะ คนแก่คนไหนที่ดูอยู่ กรุณาอย่าจดหวย หวยมันคือรหัสแผ่น อ่ะ ข้างหลังก็มีรอยนิดนึง แต่พอเล่นได้อยู่ ทำคลิป Opening ไปแล้วครั้งหนึ่ง อ่ะ ปิด นี่ อันนี้ก็ อ่ะ ชื่อเรื่องว่าโดเรมอนตอนโนบิตะตะลุยอาณาจักรหุ่นยนต์ มีโลโก้ ดับเบิลยู พี เอ็ม Rose Video ส่วนสติกเกอร์ก็ ส่วนสติกเกอร์ก็ต่างจากอันนี้มาก ต่างกันมาก อ่ะ มีโลโก้ Animation International แต่ไม่มีสติกเกอร์ เธอของ Animation International มีโลโก้ ดี วี ดี Video ส่วนราคาที่เขาขาย สองร้อยสี่สิบ บาท ข้างหลังก็จะมีเนื้อเรื่อง เรื่องย่อก่อนเข้ารับชมจริง ไอ้ที่วิงวับก็คือเป็นของน่าจะแบบลิขสิทธิ์แบบป้องกันลิขสิทธิ์แบบสองชั้น อ่ะ Special Feature ก็จะมี Subtitle ไทย Language อันนี้ Dolby Digital สองจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ Japanese Dolby Digital ห้าจุดหนึ่ง ไทย มี Scene Selection มีโลโก้ Dolby Digi- Dolby Digital สองจุดศูนย์ สำหรับญี่ปุ่น และก็ ห้าจุดหนึ่ง สำหรับไทย ขนาดภาพ สี่จุดสาม หำ พอโซนสาม หำ แสดงว่า ดี วี ดี ใคร เครื่องเล่น ดี วี ดี ใครที่เล่นโซนสามได้ก็คงดี มีโลโก้ ดี วี ดี Video ดี วี ดี Video เหมือนกัน มีโลโก้ Rose Video แล้วก็ ดับเบิลยู พี เอ็ม เลยมีโลโก้ Animation International ด้วย ส่วนเจ้าของลิขสิทธิ์ ผู้ได้รับอนุญาตใช้สิทธิ์ก็เหมือนเดิม ปีที่ผลิตก็เดือนสุดท้ายของปีนั้น เดือนสุดท้ายของปี วันที่หนึ่งเดือนสิบสองปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เรียกว่าอะไรไม่รู้ บลาบลาบลา รหัสกทศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดสี่เจ็ด ไม่มีอะไร ข้างๆก็จะมีชื่อเรื่อง ดี วี ดี แล้วก็รหัสแผ่น สามห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม มีโรส โลโก้โรสวิดีโอ แล้วก็มีโดเรมอนจ้าเอ๋อยู่ มีคำว่าการ์ตูน อ่า เหมือนกัน เหมือนกันเลย เป็นแผ่นที่สกรีน อันนี้แบบสกรีน เหมือนแผ่นนั้น เอาอย่านะ อย่านะ อย่าแตกนะ ขอร้อง เอ้ย มึงก็ออกมาให้กูสิ อืม อ่า แล้วก็มี Dolby สองจุดศูนย์ ญี่ปุ่น Dolby ห้าจุดหนึ่ง ไทย สี่จุดสาม พอโซน พอโซนสาม พอโซนสาม มีโลโก้ Rose Video กับ ดับเบิลยู พี เอ็ม และก็โลโก้ Animation International แล้วก็ DVD Video ชื่อเรื่อง อันนี้ชื่อเรื่อง ส่วนนั้นคือลิขสิทธิ์ เหตุ Copyright สามห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม เป็นรหัสแผ่น แล้วก็มีชื่อที่อยู่ของบริษัท Rose Video เก็บแป๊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 บ ก็ Rose ชื่อบริษัทของ Rose Video โทร เลขที่อยู่อาคาร เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็เว็บไซต์ Rose Video กับ Rose Media Entertainment ค่ายเดียวกัน แต่ แต่เปลี่ยนชื่อกัน แต่แค่เปลี่ยนชื่อ คือไม่รู้ว่า Rose Video ใช้ชื่อคำว่า Rose Video ไม่รู้ถึงไหน ใครใครรู้ข้อมูลบอกมาด้วย อ่ะ สำหรับวันนี้ เออยาวดีนะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ